อุเบกขา แปลกันทั่วไปว่า เป็นกลางๆ คือวางเฉยไว้ ไม่เข้าข้างซ้ายข้างขวา ทำให้สบายใจที่สุด เบาใจที่สุด แต่อุเบกขานั้น มาจาก รากศัพท์สองคำ คือคำว่าอุปะ แปลว่า เข้าไป แปลว่าใกล้ แปลว่ามั่น อย่างใดอย่างหนึ่ง และกับอิกขะตามมา อิกขะแปลว่าเห็น แปลว่าดู จ้องดู พิจารณาดู สำรวจดู สำรวจดูใกล้ๆ เข้าไปสำรวจดู สำรวจดูใกล้ๆ สำรวจให้มั่นใจ ว่าอะไรมันคืออะไร แล้วเรา ทำความรู้จักเท่าทันรู้สักว่ารู้ ไม่ใช่รู้เพื่อเก็บมาคิดให้ปั่นป่วนสมอง ให้ปั่นป่วนจิต ให้เกิดความทุกข์ยากลำบาก พอรู้เข้าไปดูใกล้ๆแล้ว ดูให้มั่นใจแล้วก็ ทำใจให้เป็นกลางๆ พูดภาษาง่ายๆก็เรียกว่าเฉยไม่เข้าไปข้างซ้ายข้างขวา เอาที่ถูกต้องเป็นสำคัญ เมื่อดูตรงกลางแล้วเอาที่ถูกต้องเป็นสำคัญ อย่าไปให้มันซ้ายเกินไป อย่ามันขวาเกินไป เดินไปตรงทางตรงกลางแล้วจะดี ถ้าขับรถก็อยู่กลางเลน ไม่ชิดซ้ายไม่ชิดขวา มันอาจจะเฉี่ยวคันโน้นคันนี้ได้ ถ้าอยู่ในชุมชนก็ ไม่เข้าข้างใดข้างหนึ่ง เอาอยู่ตรงกลางๆ ทำตัวเป็นมาตรฐาน มองไปทางการเมืองก็อย่าไปซ้ายไปขวา ทำหน้าที่มีหน้าที่อะไรก็ทำอย่างนั้น มีหน้าที่ลงคะแนนก็ลงคะแนน มีหน้าที่เลือกก็เลือก มีหน้าที่ แจ้งเตือนก็เตือน มีหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมายก็ปฏิบัติไป อันนี้แหละจะทำให้เราเรียกว่าเป็นกลาง คือดี ปลอดภัย สบายใจ ไม่เป็นทุกข์ ไม่เดือดร้อน ใครจะเอาอะไรก็เอาไป แต่ว่าเรา ไม่ได้ประโยชน์ ไม่เสียประโยชน์ แต่ไม่ได้ไม่เสียนั้นก็คือได้ คือได้ความสุขกายสุขใจ สบายกายสบายใจ ไม่ไปเป็นทุกข์เดือดร้อนกับใคร ใครจะไปว่าอะไรก็ว่ากันไป เราก็ อยู่เป็นกลางๆพิจารณาให้รู้เท่าทัน ว่าฝั่งนี้เขา มีความคิดเอียงไปทางไหนฝั่งนี้เขาคิดเอียงไปทางไหน เล็งเห็นเหตุเห็นผลเห็นประโยชน์ แล้วเราก็สุขสบายนะทำมาหากินไป อันนี้แหละสบายที่สุดนะถ้าไปเข้าข้างเดี๋ยวมัน ตกไปข้างใดข้างหนึ่งแล้วมันจะถอนตัวไม่ขึ้นและจะลำบากนะทุกข์ยากด้วยเป็นทุกข์เดือดร้อนนะอ้าวฝากไว้นะสวัสดี